สวัสดีครับมาพบกับรายการจันทร์ฝันร้าย อี พี ที่ สามสิบสอง นะครับก่อนอื่นเลยขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยติดตามกันในทุกๆ อี พี นะวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์และเป็นประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งนะที่ว่ากันว่าเธอเนี่ยมีความเกี่ยวข้องมีความเชื่อมโยงกับพระเยซูโดยตรงโดยที่มันเป็นทฤษฎีสมคบคิดที่เยอะแยะมากมายเลยที่บ่งบอกว่าเธอคนนี้ที่จริงแล้วเป็นภรรยาตัวจริงของพระเยซูและเรื่องราวของเธอเนี่ยไม่เคยถูกลงบันทึกไว้ในตำนานของพระคัมภีร์ไบเบิล โดยที่วันนี้เนี่ยก่อนจะไปฟังเรื่องราวนี้กันนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมช่วยกดไลค์นะที่สำคัญกดปุ่มติดตามกันด้วยจะได้ไม่พลาดอะไรที่มาลงคลิป อี พี ใหม่ๆแบบนี้นะครับแล้วไว้เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเรื่องราวของจันทร์ฝันร้ายจะเป็นยังไงไปติดตามกันต่อได้เลยในจันทร์ฝันร้าย อี พี นี้ครับเธอคนนี้นะครับมีชื่อว่า Mary Magdalene โดยที่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้วนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในช่วงยุคพระเยซูเนี่ยเพิ่งจะสิ้นพระชนม์นะครับโดยที่ถ้าย้อนไปก่อนหน้านั้นเนี่ย Mary Magdalene คนนี้นะครับเธอเนี่ยถูกขนานนามว่าเป็นผู้ที่เป็นสาวกของพระเยซูซึ่งเป็นศาสดาของศาสนาคริสต์นั่นเองนะครับเราก็ต้องย้อนกลับไปฟังเรื่องราวในช่วงเวลานั้นเลยว่าเรื่องราวของเธอคนนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปจากไหนนะโดยที่เรื่องราวของ Mary Magdalene นะครับถูกบันทึกเอาไว้ในพระคัมภีร์ไบเบิลของศาสนาคริสต์นะครับเธอเนี่ยถูกบันทึกว่าเป็นสาวกที่ใกล้ชิดกับพระเยซูและเธอเนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงแค่สาวกธรรมดานะครับเพราะมันมีเรื่องเล่าและทฤษฎีสมคบคิดเยอะแยะมากมายเลยจากเธอคนนี้โดยที่บทบาทที่สำคัญของเธอนะครับเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในสาวกเพียงไม่กี่คนนะครับที่ได้ใกล้ชิดกับพระเยซูในช่วงเวลาที่พระเยซูยังมีชีวิตอยู่โดยที่ถึงแม้ว่าในช่วงเวลาที่พระเยซูถูกหักหลังตามประวัติของศาสนาคริสต์เนี่ยในช่วงเวลานั้น Mary Magdalene เธอคนนี้นะครับก็ยังศรัทธาแล้วก็ยังคอยเดินตามพระเยซูอยู่ในช่วงเวลานั้นและมากไปกว่านั้นนะครับเธอยังเคยเห็นปาฏิหาริย์การฟื้นคืนชีพของพระเยซูด้วยนะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ถูกบันทึกลงไปในพระคัมภีร์เนาะซึ่งหลักฐานการบันทึกว่าเธอเนี่ยอยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยถูกเขียนโดยแมทธิวแล้วก็ลูกานะครับซึ่งเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องในการเขียนพระคัมภีร์ไบเบิลนั่นเองนะครับที่บอกไปนะว่าเรื่องราวของเธอเนี่ยมันมีเรื่องราวที่ลึกลับและเรื่องราวที่เป็นทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยเดี๋ยวเราฟังกันต่อเลยเนาะว่ามีอะไรบ้าง Mary Magdalene เนี่ยไม่เป็นเพียงแค่สาวกคนสนิทของพระเยซูเท่านั้นนะครับแต่ยังมีทฤษฎีสมคบคิดนะที่เคยถูกนำไปเขียนในนิยายที่ชื่อว่า The Da Vinci Code หรือว่าภาพยนตร์เรื่อง The Da Vinci Code นั่นเองนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นภาพยนตร์ที่โหโด่งดังมากๆเลยนะที่นำเอาเรื่องราวของ Mary Magdalene กับพระเยซูเนี่ยมาแบบแต่งเป็นนิยายเนาะทำให้เกิดเรื่องราวถกเถียงกันเยอะแยะมากมายเลยว่า Mary Magdalene คนนี้ตามเรื่องในภาพยนตร์และนิยายเนี่ยก็คือเป็นภรรยาของพระเยซูนะครับซึ่งมันทำให้ผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยออกมาต่อต้านกันเยอะแยะเลยนะเพราะว่ามันไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดนะครับว่า Mary Magdalene คนนี้เนี่ยเป็นภรรยาของพระเยซูจริงแต่นิยายเรื่องนั้นและภาพยนตร์เรื่องนั้นเนี่ยกลับเอามาตีแผ่จนกลายมาเป็นเรื่องราวที่ยุ่งเหยิงไปกันหมดเลยซึ่งในนิยายและในภาพยนตร์เนี่ยก็ยังบอกอีกนะครับว่าเธอคนนี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ภรรยาของพระเยซูเท่านั้นแต่ทั้งพระเยซูและแมรี่เนี่ยต่างก็มีลูกด้วยกันแล้วก็สืบเชื้อสายมาเป็นตัวละครที่อยู่ในภาพยนตร์และนิยายนั่นเองนะครับโอ้โหก็ถ้าเรื่องราวมันมาขนาดนี้เนี่ยก็ไม่แปลกนะครับที่ผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยจะออกมาต่อต้านกันเยอะแยะเลยนะนอกจากนี้แล้วนะครับนอกจากเรื่องของนิยายแล้วเนี่ยยังมีบันทึกเก่าแก่และหลักฐานทางโบราณคดีนะครับอีกหลายชิ้นเลยที่สนับสนุนทฤษฎีนี้นะครับก็คือทฤษฎีการเป็นภรรยาของพระเยซูนะก็คือเอกสารกอสเปลของแมรี่นะครับซึ่งเป็นเอกสารที่ถูกค้นพบในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบนะซึ่งว่ากันว่าเรื่องราวที่เจออันนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ถูกบันทึกไว้นอกเหนือจากพระคัมภีร์เกี่ยวกับตัวของ Mary Magdalene นะครับแล้วก็ได้บอกว่า Mary Magdalene คนนี้เนี่ยมีความสนิทชิดเชื้อกับพระเยซูมากกว่าที่พระคัมภีร์เนี่ยได้ลงบันทึกเอาไว้นะครับแล้วก็ยังมีการค้นพบโบราณวัตถุหลายต่อหลายชิ้นเลยนะครับถึงการเคารพบูชา Mary Magdalene ราวกับว่าเธอคนนี้เคยมีความสำคัญมากกว่าการเป็นแค่สาวกของพระเยซูในอดีตแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวลึกลับที่เจอของทฤษฎีสมคบคิดนะครับก็คือการหายตัวไปของ Mary Magdalene นะครับหลังจากการฟื้นคืนชีพของพระเยซูตามที่เคยลงบันทึกไว้ในคัมภีร์ไบเบิลเนาะพระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยลงบันทึกเรื่องราวของเธอไว้เพียงแค่ถึงตอนที่พระเยซูสิ้นพระชนม์นะครับแต่หลังจากที่พระเยซูได้ฟื้นคืนชีพเนี่ยเรื่องราวของเธอก็หายไปจากพระคัมภีร์ไบเบิลอีกเลยนะไม่เคยมีอีกเลยถึงการกล่าวถึงเธอทำให้มีการคาดเดาเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตบั้นปลายของเธอว่าสุดท้ายแล้วชีวิตเธอมันเป็นยังไงกันแน่และมันเกิดอะไรขึ้นกับเธอต่อไปหลังจากที่พระเยซูเนี่ยได้ฟื้นคืนชีพซึ่งก็มีในหลายๆบันทึกนะครับที่อยู่นอกเหนือพระคัมภีร์เนี่ยได้บอกว่าบั้นปลายชีวิตของเธอนะครับได้ไปใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับจนกระทั่งเสียชีวิตไปแล้วก็ว่ากันว่าเนี่ยบางตำนานได้บอกว่าเธอได้สละชีวิตเพื่อศาสนานะครับแล้วก็กลายเป็นผู้ถือครองความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคริสตจักรซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเธอได้สละชีวิตไปเพื่ออะไรนะแต่ว่าน่าจะเป็นการที่ปกป้องความลับบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับพระเยซูก็เป็นไปได้แล้วเธอคนนี้เนี่ยเรื่องราวของ Mary Magdalene คนนี้นะครับมันมีอยู่จริงหรือเปล่าเธอเป็นตัวละครที่ถูกเขียนขึ้นมาเท่านั้นหรือว่าเธอเนี่ยมีเป็นบุคคลจริงในประวัติศาสตร์เหมือนกับพระเยซูนะจุดเริ่มต้นในการที่จะตามไปสืบดูเรื่องราวของ Mary Magdalene เนี่ยก็คือเธอนะครับเคยถูกลงบันทึกไว้ว่าเธอมาจากเมืองที่มีชื่อว่ามักดาลานะครับหรือแมกดาลาชื่อเนี่ยไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่านะซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะตั้งอยู่ทางทิศเหนือของแคว้นกาลิลีที่อยู่ทางตะวันตกของทะเลกาลิลีนะครับโดยที่คิดว่าบริเวณตรงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นบริเวณที่เคยเป็นภาคเหนือของประเทศอิสราเอลนั่นเองนะ ซึ่งนักประวัติศาสตร์เนี่ยได้สันนิษฐานว่ามักดาลาเนี่ยน่าจะเป็นที่ประสูติของแมรี่คนนี้ด้วยนะครับจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอคนนี้เนี่ยน่าจะมีจุดกำเนิดมาจากเมืองมักดาลาแห่งนี้นั่นเองนะครับโดยที่เมืองมักดาลาเนี่ยได้ถูกบันทึกไว้ในช่วงศตวรรษที่หกนะก็คือโอ้ยนานมากๆเลยช่วงศตวรรษที่หกเนี่ยซึ่งเมืองแห่งนั้นนะครับว่ากันว่ามันเหลือเพียงแค่ซากปรักหักพังของเมืองโบราณนะครับที่อยู่ทางทิศตะวันตกของทะเลกาลิลีแต่ก็มีนักวิชาการบางส่วนเนี่ยได้แย้งนะครับว่ายังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันได้ว่าเมืองมักดาลาอันนี้เนี่ยเป็นเมืองบ้านเกิดของ Mary Magdalene จริงๆหรือเปล่าโดยที่มีร่างร่างหนึ่งนะครับที่นักโบราณคดีเนี่ยได้อ้างว่าเป็นร่างของ Mary Magdalene ตัวจริงที่ถูกค้นพบนะครับอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสหรือสุสานที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มเนี่ยโดยที่มันก็ไม่มีข้อมูลที่ระบุได้แน่ชัดว่าเป็นร่างของ Mary Magdalene ตัวจริงหรือเปล่าเพราะมันก็มีหลายๆบันทึกเลยเนาะที่บ่งบอกว่ามีการค้นพบเจอกับหญิงสาวที่น่าจะเป็น Mary Magdalene แต่มันก็มีแบบหลายที่มากเกินแล้วก็ไม่มีที่ไหนที่สามารถฟันธงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นร่างของเธอโดยที่มีนักวิชาการนะครับได้เปิดเผยเบาะแสเกี่ยวกับชีวิตของ Mary Magdalene นะครับจากตำราโบราณที่สูญหายไปนานโดยเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยได้มีการตีพิมพ์ชิ้นส่วนกระดาษปาปิรุสจากประเทศอียิปต์นะครับซึ่งมันมีส่วนสำคัญหลายๆส่วนเลยที่ถูกบันทึกแล้วก็ยืนยันว่า Mary Magdalene คนนี้นะอาจจะเป็นสาวกที่ใกล้ชิดที่สุดคนหนึ่งของพระเยซูซึ่งกระดาษปาปิรุสแผ่นนั้นเนี่ยสนับสนุนความเป็นไปได้ที่ว่าพระเยซูเนี่ยได้เคยสอนผู้หญิงคนหนึ่งที่ใกล้ชิดมากๆเลยเธอคนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าแมรี่แต่ในกระดาษนั้นเนี่ยมีการลงบันทึกไว้เพียงแค่ว่าชื่อแมรี่เท่านั้นไม่ได้บอกว่าชื่อ Mary Magdalene ดังนั้นคือเป็นไปได้ว่าแมรี่ที่ถูกบันทึกลงในกระดาษปาปิรุสแผ่นนั้นกับ Mary Magdalene เนี่ยอาจจะเป็นคนเดียวกันก็ได้หรืออาจจะเป็นคนละคนก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองจนสุดท้ายแล้วนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้ว่า Mary Magdalene คนนี้มีอยู่จริงหรือเปล่าและเรื่องราวที่ว่าเธอเนี่ยเป็นภรรยาของพระเยซูมันจะเป็นเรื่องจริงไหมอันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีบทพิสูจน์ที่แน่ชัดนะครับแต่ว่าชาวคริสต์เนี่ยที่ทั้งนับถือพระเยซูและก็ไม่ได้นับถือพระเยซูเนี่ยต่างก็มีทฤษฎีสมคบคิดที่มาถกกันอย่างเยอะแยะมากมายเลยโดยที่สุดท้ายแล้วความจริงจะเป็นยังไงเราก็ต้องมารอติดตามมาต่อว่าจะมีการค้นพบเรื่องราวนี้และมีบทสรุปนี้ Mary Magdalene จากประวัติศาสตร์ของศาสนาคริสต์คนนี้ได้หรือไม่ก็ต้องไปรอติดตามกันดูนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวที่น้ำมันนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันในวันนี้ก็เรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่น้ำมันเป็นรวบรวมเอาข้อมูลมาจากนักโบราณคดีต่างๆและเว็บไซต์ของต่างประเทศนะก็ไม่ใช่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวอะไรก็อย่าว่าน้ำมันนะครับเพราะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะละเอียดนะแล้วมันก็มีหน้าที่เพียงแค่นำเอาเรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ยมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังกันต่อเท่านั้นเองถ้าใครที่มีข้อมูลที่มากกว่านี้เนี่ยก็สามารถมาร่วมพูดคุยกับพวกเราได้ที่ด้านล่างของคอมเมนต์นี้นะครับแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆที่ชอบเรื่องราวนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจที่สำคัญกดปุ่มติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น้ำมันนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังในทุกๆอาทิตย์นะแล้วสามารถตามไปฟังช่องทางอื่นๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Spotify ไอ จี รวมไปถึง TikTok นะครับชื่อลึกลับจับมาเล่านะครับก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะสำหรับทุกๆช่องทางเลยแล้วสำหรับ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็มารอติดตามกันได้เลยสำหรับวันนี้นะมันต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับก่อนจะลาคลิปในวันนี้ไปกันนะครับทุกคนด้วยความที่ว่าน้ำมันรู้ว่าเพื่อนๆที่ติดตามรายการลึกลับจับมาเล่าของน้ำมันทุกรายการเลยเนี่ยเป็นคนที่ชอบหาความรู้ใหม่ๆเข้าสู่ตัวอยู่เสมอๆดังนั้นเนี่ยวันนี้นะครับน้ำมันจะมาแนะนำคอร์สเรียนนะครับซึ่งเป็นคอร์สเรียนที่ดีมากๆเลยของเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Future Skill นะครับโดยที่เว็บไซต์ของ Future Skill เนี่ยจะเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมเอาคอร์สการเรียนต่างๆนานาเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อคลิปวิดีโอเอ่ยการเรียนทำธุรกิจอะไรต่างๆนานาคือคอร์สของที่นี่เนี่ยเรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับโดยที่ทุกคอร์สเนี่ยเพื่อนๆถ้าสนใจในคอร์สเรียนไหนนะครับเพื่อนๆสามารถนำเอาโค้ดที่ไดมอนด์มีแปะไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับเอาไปเป็นโค้ดส่วนลดได้หนึ่งร้อยบาทต่อคอร์สเลยนะครับยิ่งสมัครเยอะเนี่ยก็ยิ่งได้รับราคาที่ถูกและคุ้มค่ามากๆเลยแต่สำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ย หืมคอร์สเรียนที่นี่เนี่ยมันเยอะมากจริงๆจนเรารู้สึกว่าอยากจะเรียนไปซะทุกคอร์สเลยนี่นะครับไดมอนด์แนะนำเป็นแพ็กเกจแบบบุฟเฟ่นะครับซึ่งแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าพัน กว่าบาทนะคือเกือบหมื่นเลยแต่ถ้าทุกคนใช้โค้ดส่วนลดอันนี้นะครับจะสามารถนำไปลดได้เหลือแค่ สี่พัน นิดๆเท่านั้นเองเรียกได้ว่าถูกมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับคอร์สเรียน Future Skill ใครที่สนใจนะครับสามารถนำเอาโค้ดส่วนลดทั้งสองแบบเนี่ยไปใช้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นโค้ดส่วนลดหนึ่งร้อยบาทและลดสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่นะครับเพื่อนๆเนี่ยจะได้นำเอาความรู้ที่ไปเรียนตรงนี้เนี่ยไปต่อยอดทำอะไรต่างๆได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับสิ่งดีแบบนี้นะมันก็อยากจะบอกต่อให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคอร์สเรียน Future Skill